โจมาละ อันนี้ก็มาแคะหูแบบ ที่เขาเรียกว่าแคะเล่นเพลินๆ แต่ไม่ได้แคะนานแล้ว ไม่รู้จะมีขี้หูไหม แต่จากมองข้างนอกไม่มี แม่ฉัน เดี๋ยวนะ ขยับแสงไฟก่อน โอเค ชัดขึ้นแล้วใช่ไหม ดูเหมือนคุณลูกค้าจะไม่มีขี้หู แต่ก็มีร่องรอยที่ใช้ข้าวต้นบาดปั่น ถ้ามีก็จะมีเป็นผงแทบจะมองไม่เห็นน่ะ มันจะเห็นกันจริงๆก็ต่อเมื่อนี่เลย เดี๋ยวเราเอาน้ำยาละลายขี้หูเข้าไป เสร็จแล้วก็เการอบๆสัก 2-3 นาทีแบบเนี้ย เกาแบบเนี้ย ถ้ามันมีขี้หูแฉะ หรือว่าขี้หูเปียก หรือว่าขี้หูที่เป็นผงๆค้างๆอยู่ เขาก็จะเป็นสีเหลืองๆ แล้วมันก็จะละลายออกมา พอเราเอา สำลีไปปั่นปุ๊บ มันก็จะเหลืองติดสำลีเลย ว่าแล้ว ลุยเลย อันนี้ก็เข้าไปแล้ว น้ำยาละลายขี้หูก็ไปถึงแก้วหูเลย ปรับมุมกล้อง แสงได้อะไรได้หมด โอเค เราก็มา ใช้สำลี ใช้สำลี สำลีขอให้ทำแบบนี้นะ หมุนไปทางเดียว ตรงโคนรัดให้แน่น แล้วก็ปล่อยไปข้างในหลวมๆให้มันอ่อนอย่างนี้เห็นไหม ถึงไปโดนแก้วหูก็ไม่เจ็บ หมุนเลย หมุนเลย โอ้มีรถ10 ล้อด้วย มีรถ10 ล้อวิ่งเข้ามา ที่ดินว่างเปล่าไงเขาเอามาถมที่ดินแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ทำที่ดินว่างเปล่าให้เป็นสวนเกษตร เพื่อที่จะได้ลดภาษีที่ดิน เจ๋งเลยอ่ะ อย่างน้อยก็มีพื้นที่เป็นสีเขียวเพิ่มขึ้น ปลูกองุ่นดูใบ ดูแต่ใบอ่ะ ลูกไม่ออกทั้งที นี่มันเพชรจริงเพชรปลอมเนี่ยข้างหูเนี่ย แสบลูกตามากเลยเสือกสะท้อนตาอยู่เนี่ย นะไอ้คนมันตัดเหลี่ยมเพชรนี่มันขัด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  มันจะรู้ได้ว่า ตรงมุมไหนเป็นมุมไหนแล้วก็ทำให้เท่ากันได้ยังไงอะนะ โคตรเจ๋งเลยนะหรือมันใช้ซ่อง กล้องส่องเอานะตอนที่มันเจียระไนเพชรเนี่ย โย จบแคะหูเล่นๆโยโยมาเรามาเจอกันข้างที่สอง สำลีติด โอ้ทำไม ออก โอ้แม่ เหมือนมุมนี้จะมีขี้หูหน่อยๆ ได้ ไหนดูซิ ออกมาได้ไหม ตอนนี้เราก็มาล้างกันดีกว่า ดูนะครับ ดูนะครับ เราก็ใส่ไปแล้วน้ำยาล้าง แล้วเราก็เกาให้รอบๆ ตอนนี้แก้วหูนี้โอเค โอเค อันนี้เราจะเอาสำลีไปชุบข้างในที่มันชื้นๆ แล้วก็เอาความชื้นที่ติดจากสำลีขัดรอบๆหูเลยนะครับ แซบ ช่วงนี้คนที่เคยโดนแคะก็จะรู้สึกเลยว่า มันมาก แต่อย่าไปทำแรงนะ ถ้าทำแรงนี่ เหมือนภาคกลางเขาเรียกอะไรนะจิ้งจกแลบลิ้นนะมันเหมือนเราเอานิ้วไปถูแขนเพื่อนถูไปเรื่อยๆมันก็ร้อนและแสบได้อะครับ แล้วหูเนี่ยผนังหูบอบบางกว่านั้นอีกนะจะบอกให้ งั้นทำก็ให้พอดีพอดีทำมากไปก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่เพลิน แต่ตอนนี้ที่เราจะเห็นอยู่อย่างหนึ่งนะครับเมื่อกี้สำลีเข้าไปสีขาวถึง ขี้หูถึงเจ้าของหูเนี่ยจะเอาคัตตอนบาดปั่นทุกวันก็จริงนะครับไม่มีเศษอะไร มันก็ยังมีคราบของขี้หูอยู่เนี่ยมันจะเป็นเหลืองๆเห็นไหมตรงนี้เหลือง ตรงนี้ขาวมาเราดู เราก็จะทำจนกว่าความชื้นที่น้ำยาล้างเราออกเข้าไปหมด น้ำยาตัวนี้คือน้ำยาละลายขี้หูนะไปซื้อมาเหอะยี่ห้ออะไรก็ได้ใช้ไปครับ ดีกว่าไฮโดรเจนครับ และออกได้จริงด้วย ตอนนี้เราจะเน้นไปที่ด้านในแล้วนะครับที่ติดแก้วหูสังเกตเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะเอาตรงออกมาให้ดูว่าตรงปลายจะลักษณะนี้นี่ไง เห็นไหมมันก็จะมีเหลืองนิดๆ เราก็จะทำจนกว่ามันจะ1ไม่มีความชื้น2ก็คือ ไม่มีสีเหลืองๆอ่ะพอมันแห้งปุ๊บมันก็หมดแล้ว นี่เห็นไหมทำปลายสำลียาวๆแล้วก็หมุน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  แล้วก็บีบไปเรื่อยๆสร้างความเพลิดเพลินให้ลูกค้าเลยครับ มีคนเคยเปรียบเทียบว่าการแคะหูเนี่ยถ้าเจอช่างเก่งๆเนี่ยมันก็จะเหมือนสาวๆเสียตัวครั้งแรกเลยอ่ะ เวอร์ไปไหม <laughs> ไปละตัวใครตัวมัน เซฟ จบแคะหูเล่นๆโย่ใครชอบก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe ในช่องด้วยนะครับ ผมต้องรออุทธรณ์วันที่28ตุลาเนี่ยว่าจะได้เงินหรือไม่ได้เงินบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ